พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอในทุกเวลา พี่น้องเวลาที่เรารู้สึกเคว้งคว้างเรารู้สึกว่าเราไม่มีใครเรารู้สึกว่าเราต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะช่วยเราบางครั้งปัญหาของเราเราไม่สามารถบอกกับคนอื่นหรือว่าแม้กระทั่งคนใกล้ชิดได้นะคะแต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมเสมอในทุกเวลานะคะพระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยเราได้เท่านั้นนะพระองค์ยังคอยเรานะที่เราจะทูลต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าเวลานี้ลูกต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงช่วยลูกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเคว้งคว้างเราไม่มีใครเราต้องการที่ปรึกษาที่จะฟังเราได้ทุกเรื่องขอให้พี่น้องนึกถึงพระเจ้านะคะแล้วบอกปัญหาของเรากับพระเจ้าก่อนก่อนที่เราจะไปบอกคนอื่นนะคะเพราะว่าพระเจ้าจะนำพี่น้องไปถึงความออกไปถึงทางออกแล้วพระเจ้าจะทำให้เราอุ่นใจนะว่าพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเราที่จะไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยและพระองค์ทรงพร้อมตลอดเวลาที่จะช่วยเรานะไม่ว่าเวลาไหนก็ตามที่เราต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าอยู่ตรงนี้เพื่อเรานะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ